Hej สวัสดีค่ะ Idag ska jag skära papaya. Man ska man äta. Man kan skära för. อันนี้จะแกะมะละกอ ได้มาจากร้านรินไอลินเดน ก่อนจะกินเนาะ ก็ตามธรรมเนียมคนชอบแกะ บักกอหน่วยบักใหญ่หนึ่ง แต่ว่าหน่วยนี่ก็หกสิบกว่าโคนก็ คูณสาม หกสามสิบแปด ร้อยกว่า หน่วยละร้อยกว่า บ้านเรา ประมาณยี่สิบบาท แต่ก็ซื้อกินคือเก่า แพงก็กินเนาะ อยู่เมืองนอกราคามันต่างกันกับบ้านเราอยู่แล้ว กะก่อนสิแกะนี่ก็ขูดเปลือกนอกหั้นไปตำละ ขูดแบบแปะๆเป็นเส้นคือจั่งเขาเจ้าตำอิหยังก็ เอ่อ หลวงพระบาง หลวงตำหลวงพระบาง ตำกินแล้ว พอดีเหลือแต่ข้างในนิ่มๆแหน่ก็เลยมาแกะ แกะเล่น ก่อนสิกินสุกหวา แกะไปตามประสา บ่มีแนวเฮ็ด สมัครงานก็บ่ได้ เขาก็ดึกบ่ไหว ร่างกาย บ่ไหวเด้ อายุหลายเฒ่าแล้ว รู้เจ้าของอยู่ เฮ็ดไป ตายก็บ่ได้ใช้เงินตั่วเนาะ กินเงินตกงานก็พอได้กินอยู่ดอก ก็เลยว่างๆ เบื่ออยู่ อากาศก็ดีช่วงนี้บ่ต้องออกข้างนอกพอดี มีทั้งจักรยาน ปั่นธรรมดากับไอ้เอียน ไอ้จักรยานมอเตอร์ ว่างก็ออกไปหาเลาะไป อาทิตย์นี้ลูกบ่อยู่นำ เพิ่งเอาไปส่งให้พ่อมื้อวานนี้ ปั่นจักรยานไปส่ง นางนั่งอยู่ข้างหลัง มามา ม่วนเนาะ อั่น อั่น ขี่จักรยานนี่แม่นแหล้วเจ้าของนั่งเปกเปกอยู่ข้างหลัง บ่ช่วยแม่ปั่น <laughs> ขึ้นมอบ่ไหวก็อาลงลูก ย่างเอา เออ นางก็ย่างก็ปั่นเวลาไป ได้อยู่ มันยังบอกแม่ใส่หมวก บ่ใส่บ่ได้เดะ ตำรวจจับเดะ ว่าซั้นเดะ เพิ่นว่าว่า นางอิหยังกฎระเบียบนางแฮ่งเป๊ะอยู่แล้ว ขึ้นรถก็ต้อง อ่า ใส่อิหยังก็เข็มขัด รัดเข็มขัด ปั่นจักรยานก็ต้องใส่หมวก นางน่ะกฎนางคักขนาดนาง นางอ้วนของแม่ หัดให้ อืม ปั่นก็ปั่นยังบ่เป็นอยู่ อั่น ยั้งตัวเองบ่อยู่แหม ก็เลยให้ซ้อนข้างหลัง พาปั่นไปส่งพ่อมื้อวานนี้ อืม ลูกสาวเดี่ยว เอ้ย อยู่กับลูกนี่แหละ มีความสุขไปตามประสาเนาะ เอาหยังหลาย เฮ็ดหลายก็ได้หลายอยู่ดอกหวา แต่ว่าบ่แม่นว่าบ่อยากเฮ็ดเด้อ งานนี่อยากเฮ็ด อยากเฮ็ด แต่มันบ่มีให้เฮ็ดเนาะ สิว่าหางานง่าย เฒ่าแล้วคันความรู้เราบ่หลาย เราเว้าบ่ชัด มันก็สิหางานยากจั่งซี้ล่ะ บ่คือเด็กน้อยเขามาตอนวัยรุ่นหัวเขาไปไวกว่า เขาเว้าภาษาคล่อง เขาก็หางานได้ง่ายกว่ากัน ยอมรับความจริง บ่ต้องคิดหยังหลาย เดี๋ยวมันจะประสาท อิหยังสบายสบายไป ชีวิตคนเรามันจั่งซี้แหละเนาะ จ่มให้ฟังได้เว้าม่วนชวนหัว ยามมันมียามขึ้นยามลง เฮ็ดใจไว้ เฮ็ดใจสบายสบาย แต่งตัวสวยสวย ไปเที่ยวไปเล่นตามประสาไปจั่งซั้นล่ะ อืม บักหุ่งนี่อั่น แกะแฮ่งแกะแฮ่งงามแหม ผู้ใดว่างามก็อย่าแต่เจ้าของนี่แกะแล้ว โอ้ สะออน เฮ็ดแล้ว โอ้ จั่งแม่นงามซะ ลายจั่ง ลายนี่บ่ว่าแกะบักโมหรือแกะอิหยังมันก็งามเบิด ว่าง เนาะ หาแนวเฮ็ดอยู่นี่ จักหน่อยก็บักอั่นแหว้ใหญ่บักอั่นหมากไม้ป่าออกนี่ก็สิบ่มีงานก็สิไปหาเก็บบักแหว้ตั่ว ขึ้นเหนือไปหาหลานสาว อั่น เขามีอั่นที่เขาอั่นนั่นอยู่ แบบเขาเจ้ารับคนเก็บ สามารถไปพักอยู่กับเขาก็ได้ น้องหมู่ เอ๊ย หมู่หลาน บอกไว้แล้วว่าถ้าบ่มีงานสิไปแกะนำ อ่า กดไลก์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า หวัดดีค่ะ